เขียนอะไรให้ฝั่งตรงข้ามก็ได้ แล้วก็ต้องติดในงานทั้งวันเลย
โยโย่
จะติดว่าฉันสวยกว่าเธอนะอะไรที่ได้
โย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 
ไม่สวยเลยนะอะไรที่ได้นะครับ มีการเล่นทั้งหมด3ครั้งก็กติกาเมื่อกี้เขาก็ซ้อมมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ คือต้องพยายามฝั่งตรงข้ามให้ทัน แล้ววิ่งไปยังสุดท้าย
เอ้ยสวัสดี มาปาง อ้าวตอนนี้เจ๊อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ในบูธ Twitch
หมดแล้ว มาด้วย
อันนี้
ครับ
ซิกาทีวี
ครับ
วันนี้นี่ จะเล่นเก่งป่ะไม่เก่ง ตะกี้เมื่อเช้าพี่แดนเผาบนเวทีอ่ะรู้ตัวป่ะ
เอาอีกแล้วเหรอพี่
พูดถึงซิกาทีวีอีกแล้ว
เอาตั้งแต่ยังไม่อยู่อ่ะ
อันนี้ใครเอ่ย
Mr.YEARN ครับ
ฮะ
Mr.YEARN ครับ
Mr.YEARN อ๋อคือคนนี้ใช่ไหมอ้าวแล้วทำไมนั่งอ่ะ <laughs> Mr.YEARN ต้องยืนดิ พี่หลีเพิ่งเริ่มไลฟ์อันนี้ Mr.YEARN
ครับ
เดี๋ยวเขา
ตรงนี้แหละ
เร็วๆเขากำลังจะเริ่มเก็บดี
ครับ
อันนี้เซเลบซิกาทีวีอันนี้มีคนชูป้ายไฟให้เราบ้างวะเนี่ย
มีแฟนตัวเองมีผมจ้างแฟนมา200
อ๋อจ้างแฟนขับมาชูป้ายไฟ200เฮ้ยไม่ธรรมดาวะของเรานี่วันนั้นจ้างมาใช่ไหม นี่คนมาชูป้ายไฟหน้าเวทีเยอะๆนี่คือจ้างมาฮะ
คนละ500อะครับ
โอ้ ไม่ได้ละกี้จ้างเขาจ้าง500สองคนนี้แบบตลกว่ะ
สายจ้าง
ไม่เขามีแฟนคลับของเขาจริงๆเขา stream บน Twitch เขา stream บน Twitch สวยอะขอบคุณมากหมูแบงค์ลูกแมวอ้วน FC ส่วนอันนี้น้องไม้อยู่ใน Facebook อ๋ออันนี้ไม่มีอะไร อันนี้นอรี่เพื่อนร่วมงาน MC อังกฤษ MC อังกฤษ ของนอรี่ปกติ stream เกมอะไรอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอเฮ้ยแต่ว่าเป็นคนเล่นเกมอ๋อ คนนี้เล่น L ใช่ไหม
เคยเล่น
เคยเล่นแล้วก็เคยแข่งได้เข้าถึงรอบในใช่ป่ะได้แชมป์ด้วย ใช่ไหม เป็นแชมป์แต่ว่าตอนนี้เลิกเล่นแล้ว โอเคเสียงดังมาก ไม่ได้ยิน สวยเจ๊ขอบคุณมาก อันนี้ พี่แดน โย่ ไลฟ์บ้าง
ฮัลโหลไลฟ์อยู่เหรอ
ฮัลโหล
Hi, how are you doing?
ใช่
สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมาได้มาเลยวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็
เสียงมันดังมาก
สมมุติว่าถ้ามาไม่ได้นะครับ มาที่ Twitch ไปที่ Twitch หรือว่า TwitchTH เพื่อมาดูทุกอย่างที่อยู่บนเวทีนะครับ
เย้ เสียงมันดังมากอ่ะ
ดังมากอ่ะ
ก็อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในบูธ
นี่ฮะ
โอ้โหแม่นเหลือเกินนะครับก็โดดเตะเข้ามาโอ้โหนะครับ เอาละฮะ หากินง่าย
โย
ยิงได้เตะล่างครับผม
นี่คาร์ตูนคาร์ตูน
จบตรงนี้หรือเปล่ายังไง
อะไรวะ
ใช่เสียงมันดังมาก
ยังอยู่ที่
ใช่
พูดเราไม่ได้ยิน
แผนที่กลาง
ยังอยู่ที่แผนที่กลางครับ
ต้อง
โอ้โห
นี่คนดัง
เอาละฮะ
พี่เบ
มาแล้วตอนนี้
เย่โอ้ทำท่า
อย่าถูกเวียน
ไลฟ์มาเนี่ย
กระโดด
ใช่ใช่ไลฟ์เลยเดี๋ยวอัดเก็บไว้ใช่
ไลฟ์เลยเหรอ อายเขา
อายมัน ส่วนอันนี้ทีมงานเจ
โอ้โหสู้กันดุเดือดมาก
อย่างครับมีกระโดดมาโอ้โห
โอ้โหมีม้วนตัวมาแทงด้วยฮะ จังหวะเมื่อกี้
ท่าไม่ธรรมดามาก
สุดยอดจังหวะเมื่อกี้สุดยอด
พี่ยุน
มีกัดขาแล้วจิ้มด้วย
ไลฟ์กัน
นั่นไงฮะดู
เออใช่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 
มาตอนนี้สูสีมาก
สูสีมาก
เดี๋ยวให้ดูนอกบูธ
วิ่งหนีแล้วกระโดดข้ามหัวอย่างนี้ไหม
แรงไม่ได้แล้ววิ่งไปกระโดดเขาด่าเขาก็แทงไป
พี่ก้าวสวัสดีค่ะ
ได้ทีมนักเตะด้วย
พี่ก้าวบูธคนเยอะมาก
เตะล่างขึ้นมาอีกแล้ว
เขามาต่อคิวกันเนี่ย เพิ่งตื่นพี่ก้าวตื่นสายมาก โคตรเยอะอ่ะ อันนี้ต่อคิวทำอะไรกัน
รอโค้ดครับ
รอโค้ดก็คือว่าจะเอาโค้ดเกม Dead by Daylight ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เอออย่าลืมไปเล่นอันนั้นด้วยอ่ะ เขาแจกเก้าอี้แจกหูฟังแจก gaming gear แจกเสื้อฮู้ดอย่างเงี้ย เออปกติแบบว่าคนธรรมดาไม่มี อันนี้งาน Thailand Game Show ค่ะพี่พุทธทำงานอยู่นี่คนเยอะมากงาน Thailand Game Show ค่ะ นี่คนเขามาเล่นเกม Dead by Daylight ใช่ใช่ใช่คนแน่นมาก เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูว่าเนี่ยอันนี้คือแถวใช่ปะ แถวก็คืออย่างนี้เลยเย่เย่เย่
แล้วมาชนด้านในครับเองออกหาก่อน
แน่นมาก
เองก่อนใครจะยิงก่อนใครยิงได้ครับคุณโต้สีฟ้าครับเรียบร้อยครับ ไม่น่าเชื่อที่จะได้ชนะไปด้วยครับ โอเค
วันนี้เกม Dead by Daylight อยากได้โค้ดอะไร
อยากได้หน้ากากแฮมเบอร์ครับ
แต่ว่าอันนี้นี่คือมามันมีหลายชิ้นใช่ไหมไอ้ที่ต่อแถวเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ได้ชิ้นที่เราอยากได้จะต่อใหม่ป่ะ
ใช่ มันนานครับไม่ต่อไหวแล้วกัน
ไม่ต่อใหม่ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้หน้าเวทีมีแจกของรัวๆถ้าสมมติว่าเสร็จแล้วคอยฟังเสียงที่บูธไว้ คนโคตรเยอะอ่ะ Yes, I'm busy. Not have energy for life.
ของร้าน
เอาวิ่งหนีแล้วเนี่ยข้ามหัวเลย
นี่ฮะไม่ได้หนี
แวะไปฉี่จะมี ข้างนอกพอมีนะ พี่ก้าวข้างนอกพอ อย่างตรงโซนเมื่อกี้เขาต่อคิวจะเอาโค้ดเกมกัน ใช่ใช่มีแจกโค้ด Dead by Daylight อย่างตอนนี้หน้าเวทีอะยังบาง แต่เดี๋ยวพอกลางวันกลางวันปุ๊บหน้าเวทีก็จะแน่นเลย อันนี้คือเวทีที่ทำงาน แล้วก็อันนี้จะเป็น MC ภาษาอังกฤษก็คือเขาคอยพากย์
รอคิวบัตร Dead by Daylight ในวันนี้เลยครับ
ตอนนี้เป็น
ใครยอมใครจริง
ความรู้สึกตอนนี้
สาวๆคอสเพลย์มาเล่นเกมต่อสู้กัน
ที่บอกว่ายากเหลือเกิน
ใสๆถ้ายังไงหลายวันนี้ไม่ค่อยได้แบบว่าคุยกับเพื่อนๆก็ ติดตามเดี๋ยวกลับมาใช้ชีวิตตามปกติหลังจบงานไปก่อนนะ
ตัว